เย้ทุกคนซันเลิฟนะคะ วันนี้ก็กลับมากับซันเลิฟเดลี่นะคะ วันนี้วันที่ 17 นะคะ มีใครถูก สลากกินแบ่งรัฐบาลมีใครถูกหวยไหมทุกคน วันนี้ก็คือกินง่าย ๆนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ ก็คือปลากระป๋อง โรยพริกนี่เลยตามสูตรค่ะอันนี้ก็คือแบบคลุกๆมันแล้วนะคะปลากระป๋อง นี่เลย โรยพริก จัดๆก็วันนี้กินแบบ นี่วันนี้ก็คือกินปลากระป๋อง แล้วหนึ่ง กับมีไข่เจียว แล้วก็ เป็นไส้กรอก ไส้กรอก แล้วก็ เป็นผัก ผัก ผักผักผักตึงๆอย่างนี้เลย ทุกคนช่วงนี้ก็คือมิสแกรนด์มีใครแบบได้ดูมิสแกรนด์ไหมคะ ซึ่งซัน จริงๆ <laughs> นอกจากมิสแกรนด์ที่แบบซันได้ดูก็คือพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะซันติดแบบพี่ณวัฒน์มากอะไรเงี้ยแบบบอสไลฟ์อะไรเงี้ยแบบดูแบบบอสไลฟ์แบบบอสไลฟ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบซันว่าแบบจะลองแบบไลฟ์ TikTok ให้บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยอยากแบบเก่งเหมือนพี่เขานะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวอัดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปไลฟ์ใน TikTok บ้างนะคะ นี่ ปลากระป๋อง เบบี้ ป๋องไทย <coughs> the best ปลากระป๋องไทย the best นี่ ขออนุญาตนะคะทุกคน ขอคำใหญ่ๆแบบนี้เลย อร่อย ก็เดี๋ยวจะไปลองไลฟ์ใน TikTok ดูนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากคลิปสเลิฟด้วยนะคะ บ๊ายบาย